นาทีที่สิบเก้าที่กระบี่เดี๋ยว กอรมนมาบันทึกเสียงอยู่ในห้องโสตเข้ามานั่งฟังในนี้ก็ได้ค่ะ ก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเชิญค่ะกอรมน เข้ามาค่ะเข้ามา เผื่อไม่แน่จะสมัครสมาชิกก้าวไกลด้วย เชิญกอรมนที่นั่งอยู่ในห้องโสตเข้ามาค่ะ เวลาไปหาที่บ้านดิฉันจะให้เซ็นชื่อหมดเลยไม่งั้นไม่คุยด้วยมาลงชื่อด้วยว่าชื่อนามสกุลอะไร ยุบทิ้งค่ะกอรมน เพราะว่า นี่คือนโยบายค่ะเดี๋ยวท่านต้องไปอยู่หน่วยงานใหม่ นะคะ กอรมน คือองค์กรหลงยุค หลงยุค ที่สุดในโลก มันถูกสร้างขึ้นมาตอนไหนเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วที่ยังมีคอมมิวนิสต์อยู่ คนยุคเราเราเกิดทันไหมคะคอมมิวนิสต์ หลายๆคนเกิดไม่ทันเลยดูหน้าก็รู้แล้วนะใครเกิดไม่ทันบ้างกลัวคอมมิวนิสต์เหมือนกลัวผี ก็เลยมีองค์กรกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ให้แล้วตอนหลังคอมมิวนิสต์มันจบไปแล้วพรรคคอมมิวนิสต์มันล่มสลายไปแล้วโซเวียตล่มสลายคอมมิวนิสต์มันล่มสลายมันจบไปแล้วแต่ไอ้กอรมนยังอยู่ นะคะแล้วทุกครั้งที่มีการรัฐประหารสองโดยเฉพาะสองครั้งหลังในปีสี่เก้า สิบเก้ากันยาสี่เก้าแล้วก็ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดเพิ่มอำนาจให้กอรมนเข้าไปอีกทั้งๆที่มันเป็นองค์กรที่แบบ มันเหมือนซอมบี้อ่ะ แล้วมันก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกไม่ได้ชุบชีวิตธรรมดานะเพิ่มอำนาจให้อีก นะคะกอรมนหน้าที่หลักคือเครื่องมือของกองทัพ ที่เอาไว้ควบคุมสังคมนี้ที่เอาไว้ควบคุมประชาชนในประเทศนี้ค่ะ ที่ทำหน้าที่เดินสายล้างสมองประชาชนในสามจังหวัดชายแดนใต้ ดิฉันเพิ่งอภิปรายครั้งล่าสุดก็เอามาไปเปิดฟังนะคะ ของขึ้น